ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ อืม ผมเนี่ย มีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้อยู่หนึ่งเรื่องนะครับ พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งใน ไอ ดี ตัวเอง ที่ ที่แบบผมไม่รู้มาก่อนว่าผมมีมัน นะครับ เดี๋ยวนะ มันต้องดูตรงไหน นี่ปะ บ้าน อ่า นี่แหละ นะครับ เดี๋ยวหาสิ่งสิ่งนั้นก่อน ไม่รู้ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ เรดา ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อ่ะ เก็บไว้ก่อน ผมเนี่ยมีบัตรสกินอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวนะ แต่ แต่มันอยู่ไหน <laughs> แต่มันอยู่ไหน มันไม่ได้อยู่ในนี้เหรอ โอเค ไปดูในนี้ก็ได้ นะ สกินนะครับ คือ ผมเนี่ยมีบัตร นี่บัตรใบนี้ เขาเรียกว่าบัตรอะไรไม่รู้นะ ผมน่าจะได้มาตอน กิจกรรมล็อกอิน สี่สิบ วันอันนั้นนะครับ ซึ่งถามว่าบัตรอันเนี้ยมันพิเศษยังไง คือมันสามารถเลือกสกินที่เติมได้ หนึ่งสกิน แล้วแบบบัตรเนี้ย ถ้าเทียบกับราคาที่ดูแล้วอะ มันมี มีมูลค่าประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเลย นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราดู เราดูที่ค่าเติมของเกมนี้เนี่ย มันแบบ อ่า สมมุตินะ ผมซื้อเนี่ย สองแพ็ค ใช่ไหม มันเท่ากับ ยี่สิบ ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ คูณเข้าไปด้วย สามสิบ สามสิบ กว่าบาท สามสิบห้า บาท เออ มันประมาณ หกเจ็ดร้อย อ่ะ เออ ประมาณ เจ็ด เจ็ดร้อย บาทอ่ะ เจ็ดร้อย แปดร้อย อ่ะ พูดง่ายๆ แปดร้อย กว่าบาท เก้าร้อย นะครับ ค่าเงินของที่นี้ แล้วดูสกินที่ ที่เราแลกได้ มันคือสกินระดับเนี่ย สองร้อยยี่สิบ หยกม่วง นะครับ คือแบบ บัตรมันมีมูลค่าแบบ ประมาณ หกถึงแปดร้อย อ่ะ เอาง่ายๆ แต่ แต่คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย นะครับ ดูจากค่าเงินในเกมนี้แหละ ถ้าไม่เติมผ่านแบบ ส่วนลดอะไรเลยนะ เติมแบบสดๆอ่ะ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมเนี่ย ไม่ได้เติมเกมนี้มาประมาณแบบ สองปี สองปีกว่าๆแล้วมั้ง เออ แบบ ผมเลิกเติมพาร์ทแบบ อะไรเงี้ย มาเป็นปีๆ สองปีแล้วอะ ก็คือไม่ได้เติมเลย ไม่แตะเลย นะครับ เพราะว่าแบบมันอยู่ในจุดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเยอะแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ ไม่ได้แบบ อยากได้อะไร ไม่ได้อยากสะสมสกินอะไรอย่างงี้แล้วเนาะ เออ ไม่ได้ขนาดนั้น เอาง่ายๆ ไม่ได้ขนาดนั้น เออ แต่ว่าถามอยากได้ไหม อยากได้ แต่ตังค์ไม่มี <laughs> ปัญหาคือตังค์ไม่มีนะ โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา ให้ทุกคนเนี่ย คอมเมนต์กันหน่อยว่าแบบ ออกความเห็นเรียกว่าออกความเห็นว่าแบบ เออ ผมควรจะใช้บัตรเนี้ยเลือกสกินอะไรดี ซึ่งจากที่ดูมาหลายๆสกินนะ ที่มันแลกได้อะ ปึ๊บ อันนี้ดู ดู เอช พี ก่อน อ่า อย่างนี้ยังไม่เท่าไหร่ จะมีตัวนี้แหละ น้องมังกร เฮ้ยอันนี้มันถ้าเกิดเป็น skin ระดับแบบ ระดับโหดๆอย่างเงี้ยหกร้อยอย่างเงี้ยมันมันจะต้องซื้ออย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็น skin ระดับสองร้อยอย่างเงี้ย เห็นปะ ใช้บัตรแลกได้ นะครับ แล้วตอนนี้ ผมมี skin ในใจอยู่สอง skin ก็คือเนี่ยโกเซน เอส พี นะที่เป็น skin มังกรแบบเนี้ย สวยนะอันนี้สวยนะ เออถามว่าทำไมถึงถึงเลือกเป็นสอง skin ตรงนี้นะก็คือว่า โกเซนอะมันได้ใช้ มันลงแบบกิจกรรม ลงด่านอะไรอย่างเงี้ย คือผมใช้บ่อยไง นะครับมันตัวมันง่ายดีลงกับอ่า ลงกับอามา ก็คือผมว่ามันใช้ง่ายเลขตัวหนึ่งที่ผมอยากอยากจะได้ก็คือตัวนี้โอราเกะ ซึ่งตัวเนี้ยมันปรับมานานแล้วมันปรับ skill มานานแล้วแต่ผมมันไม่ได้เล่น นะครับไม่ได้เล่น ก็เลยรู้สึกว่า เนี่ย skin มันเท่อะ เออแล้วแบบรู้สึกว่าอยากจะลอง เขาเรียกปัดฝุ่นดูซะหน่อยเอามาลงเอามาเล่นลงดันอะไรอย่างเงี้ยดูบ้างซึ่งแบบอื้อหือ คือถามว่าอะไรใช้ได้เยอะใช้ได้บ่อยกว่ากันโกเซนใช้ได้บ่อยกว่า แต่โอทาเกะมันก็ ค่อนข้างจะเฉพาะทาง นิดนึง เออถ้าสีโกเซนมันดีกว่าตรงที่มันมี buff ด้วย damage ด้วยแล้วก็หมู่ แต่โอทาเกะเนี่ยมันก็ไปเล่นเฉพาะแบบบางด่าน get ไหม เออซึ่งมันเล่นได้ทุกด่านแต่ว่ามันไม่สุดเหมือนโกเซน โกเซนเนี่ยลงกิจกรรมถ้าถ้าตีมอนหมู่เนี่ยโกเซนมันจะ มันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันได้ buff damage ให้กับตัวอื่นได้ด้วย เออแต่ damage เรื่องโอทาเกะเนี่ยโอทาเกะก็ ก็เกือบพอๆกันนะ เออ get ป่ะมันคือเล่นได้ทั้งคู่แต่ว่าเวลาไป พี วี พี ใช้เรื่องความสามารถโอทาเกะค่อนข้างจะคุ้มกว่า นะครับแบบมันมันยืดหยุ่นได้กว่า นะเวลาเพื่อนตายแล้วแปลงร่างเนี่ย เออ พี วี พี เนี่ยมันสุดจัดลง พี วี อี ลงข่าวลับลงอะไรเงี้ยโอทาเกะมันจะเก่งกว่า นะครับ เพราะงั้นเนี่ยคือก็สองตัวเนี้ยแหละที่ผมเลือกไว้ในใจทุกคนคิดว่ายังไงบ้างในความรู้สึกแบบ ขอขอคอมเมนต์เนี่ยจริงๆก็อยากได้ทั้งคู่เลย เออแต่ว่าแบบตัดสินใจไม่ถูกว่าระหว่างโกเซนเป็นตัวที่แบบได้ใช้บ่อยบ่อยกว่า นะ ไม่ได้ใช้ตลอดแต่ว่าบ่อยกว่า กับโอทาเกะที่แบบว่าว่าจะปัดฝุ่นมาเล่นด้วยซะหน่อยแล้ว skin มันเท่ด้วย เลือกอะไรดีเดี๋ยวลองพาดูสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ skin หลายๆตัว นะครับ โอเคโหจามนิดหน่อย อ่า skin ของน้อง น้องเซนิตพีเนี่ยก็ก็น่าสนใจนะเอาจริงแต่ว่า แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยมากอะเลยประเด็นอะ ไม่ คือแบบในความรู้สึกผมมันมันไม่ค่อยมากนะ เออแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ ที่อยากได้ก็คือพวก น้องมากะ ตัวนี้ โอ้ย โอ้โห ทุกคน จามละ มา นี่ skin นี้นะ น่าสนใจนะครับ เออ ตัวนี้ผมใช้บ่อยด้วย พี วี พี นี่คือทีมเดี๋ยว เดี๋ยวทีมอนาคตที่จะมาเนี่ย ก็จะได้ใช้ แต่ว่า คือผมแบบไม่ชอบธีมแบบนี้เท่าไหร่นะ สวยอะสวย แต่ว่าผมแบบรู้สึกว่าร่างแบบ dark dark เนี้ย มันเท่อยู่แล้วอะ เออ ผมก็เลยแบบ เออ แต่ แต่มันได้ใช้บ่อยสุดเลยตัวเนี้ย นะครับ ได้ใช้บ่อยมาก แล้วก็อามา อามาใช้บ่อย แต่ว่าผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้รัง มันอลังการแบบ อลังการแต่ว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันสวยแต่ว่า อืม ไม่รู้ดิ แต่ผมไม่ค่อยชอบไปตีม ธีม damage เท่าไหร่ไง เก็ตป่ะ ผมไม่ได้เล่นอามาเป็น เป็นหลักอะ เออ ผมไม่ได้มา เอามา เอามาเล่นเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะ ตัวอามาเนี่ย ก็เลยแบบ อืม พี วี พี ก็เป็นตัวเอาไปเสริมเฉยๆนะ จริงๆดู damage ก็ <laughs> ตัวเสริมโคตรสุดเลย <laughs> เออ นั่นแหละ นะครับ ทีม speed เลยก็ไม่ได้เล่นอามานะ ผมก็เลยแบบ คือร่างต้นมัน ไปดูร่างต้นหน่อย ร่างต้นก็ดีอยู่แล้วนะ อันนี้ร่างปลุกพลัง ก็ไม่ได้แย่ เออ ร่างปลุกพลังก็สวยอยู่แล้วอะ ผมก็เลยแบบ ไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวดูตัวอื่นๆบ้าง ที่ ที่ ที่เป็นตัวท็อปๆตอนนี้นี่ ตัวนี้ก็เฉยๆ ยังไม่ได้อะไรมาก อ่า จะมีตัวหนึ่งตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นมาก นี่ มีกระตุกแล้ว เครื่องผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ต้องไปเล่นในคอมอย่างเดียว แล้วก็จะมีพวกร่าง เอส พี อ่า พวกตัว เอส พี เนี่ย จะเป็นน้องกระต่าย กระต่ายไม่เอาดีกว่า กระต่ายไม่ค่อยได้เล่น อ่า เป็นตัวนี้ ไหนว่า มิโอ ตัวนี้ เดี๋ยวมีตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ได้ใช้บ่อยแน่นอน แต่ว่ามันเป็น support อะ ผมอยากได้แบบเป็นตัว main main อะ ผมก็เลยแบบ ไม่เอานะ จริงๆ จริงๆเนี่ย มันควรจะเป็นธีมพวกนี้นะ สวย โอ้โห อยากได้ อันเนี้ยสวยเลย อยากได้เลย เออ คือดี โอ้โห พอ พอ พอมาดูอีกรอบนึงนี่ รู้สึกว่าจะเป็น choice ที่สามแล้ว เออ แล้วตัวนี้ผมปั้นมาเยอะด้วยไง choice ที่สามของเรา โอ้ย โอ้แล้วแล้วดู พอเห็น skin นั้นแล้วดูร่างร่างต้นนะ โอ้โห ไม่ไหวเลย ร่างต้นไม่ไหวเลย โอ้โห ทุกคนใจโลเลแล้วตอนนี้ เอายังไงดี ช่วยออกความคิดเห็นหน่อย <laughs> เราไอเราก็ไม่ได้เติมแล้วด้วยไง ไม่มีตังค์ซื้อ skin แล้วเนี่ยนะครับ นั่นแหละช่วยผมตัดสินใจหน่อยผมแบบโลเลมาข้ามคืนแหละ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ หรือว่าอีกแนวอีกวิธีหนึ่งก็คือ ผมจะดองเดี๋ยวรอดู rate ของตัวละครตัวนี้ก่อน ว่าจะได้ตัวไหมเผื่อจะมี skin อะไรมา เออ แต่ skin ที่ที่เราดูอยู่ตอนนี้มันก็มันก็สวยแล้วอะเออ get ไหมก็โอ้เลือกยากเลยทุกคนอ่ะลองลองช่วยผมตัดสินใจหน่อยละกันนะ ฝากด้วยดูทุกคน ผมไปละ